เจ้าของธุรกิจส่วนมากอะลืมเรื่องนี้ไปเลย มัวแต่หารายได้รายได้ คุณรู้ป่ะรู้ตัวอีกทีก็เจ๊งแล้วอะ นอกจากในส่วนของการทำ marketing การสร้าง branding การหารายได้แล้วอะคุณเจาะลงไปถึงต้นทุนคุณได้ไหมที่ครูบอกไปแล้วว่ามันแบ่งเป็นค่าใช้จ่าย fix ยังไงฉันก็ต้องจ่ายตรงนี้แน่นอน เช่น จ้างคนมาแล้ว สิบ คน ยังไงก็ต้องจ่ายเงินเดือน ค่าใช้จ่ายผันแปรคุณอะมันไม่ได้จ่ายประจำนะ แต่เมื่อรายได้มากขึ้น ยอดขายมากขึ้น ตรงนี้ก็จะผันแปรตามในส่วนของรายได้หรือยอดขาย คุณลองวิเคราะห์หลังบ้านด้วยว่า จริง ๆ ต้นทุนเราเป็นยังไง margin คุณได้สักกี่เปอร์เซ็นต์หรอ เจ้าของธุรกิจส่วนมากอะลืมเรื่องนี้ไปเลย มัวแต่หารายได้รายได้ คุณรู้ป่ะรู้ตัวอีกทีก็เจ๊งแล้วอะเพราะคุณไม่ได้รู้เลยว่ารายได้ที่คุณหามาได้อะมันต้นทุนสูงมากเลย คุณไม่ได้มาดูมาคุมอะไรพวกนี้เลย เพราะฉะนั้น margin คุณบางมากเลย แสดงว่ารายได้คุณเป็นหลักร้อยล้านก็เถอะ ถ้า margin คุณ สองเปอร์เซ็นต์คุณได้แค่ สอง ล้าน เอาจริงนะ ธุรกิจเล็กๆ ได้รายได้สัก สาม ล้าน เผลอๆยังได้กำไรเท่าคุณเลยอะคุณวิเคราะห์มาแล้วว่าคุณจะต้องเปิดบริษัท ในขณะเดียวกันคุณยังต้องคงวิเคราะห์ต่อถึงต้นทุนคุณ พอคุณวิเคราะห์เสร็จคุณต้องมาจัดการนะ เพื่อให้ overall ในธุรกิจของคุณนะคุ้มที่จะทำ
เรียนกับครูพิชชาต้องได้ทั้งความรู้คู่ Mindset นะคะ